ก็สร้างหัวมันก็แล้วแต่บุญวาสนาเฒ่าพอแห้งแล้วบางคนว่าสิไปหาตะแตกหยังสิไปหาเฮ็ดหยังอันเฒ่าแล้วคือบ่อยู่บ้านอยู่ซองว่าซั่นว่า ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ พี่น้องอันมีอัน FC กับอันลูกค้าถามข่อยมาว่าผู้ใหญ่บ้านไอ้แหนมตุ่มเอ้ยบ่แม่นไอ้แหนมตุ่มหมู ใส่หนังเจ้าน่ะ โลนึงมีจักอันว่าซั่นว่า อันนี้เด้อแหนมตุ่มหมูพี่น้องแหนมตุ่มหมู ใส่หนังพี่น้องนี่ เฮ็ดเสร็จเมื่อกี้นี่เตรียมส่งมื้ออื่น <laughs> อันนี้2 ขีดครึ่งนะครับ โลนึงก็สิได้4อันพี่น้องนี่4อันนี้4อันนี้นะครับ4อันนะครับ แหนมตุ้มหมูเจ้าจักบาทตอนนี้อัด350บาทพี่น้อง350บาท1กิโลนะ เอาผู้ใดสั่ง2กิโลเอ้ย2เครื่องกิโลก็ได้2กิโลก็ได้3กิโลก็ได้4กิโลก็ได้พี่น้อง แล้วก็ไอ ของเฮานี่เป็นสูตร ไอ้ บ้านๆเด้อพี่น้องเด้อใส่ข้าวเหนียวนะครับ ใส่ข้าวเหนียวเพื่อจะได้แบบว่าให้มันพอไปถึงปลายทางก็จะเปรี้ยวพอดีทานนะครับนี่เห็นบ่มึงเจ้าเห็นบ่นี่ อันนี้ละนี่ แหนมตุ่มหมูสั่งได้พี่น้อง350บาท1กิโลนะครับ มีค่าส่ง35บาทปกติค่าส่งเขาเก็บ50บาทนะแต่ว่าข่อยเก็บแค่35บาทค่าส่งพี่น้อง กำไรกับบ่ได้หลายหรอกพี่น้องเอ๋ยไส้กรอกอีสาน สูตรดั้งเดิมใส่ข้าวเหนียวครับพี่น้องนี่อันนี้ไส้กรอกหมูล้วนพี่น้องไส้กรอกหมูล้วน ตอนนี้1กิโล290บาทนะครับพี่น้อง290บาทค่าส่ง35บาทนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับอัน หมูเจ้า ที่สั่งนะครับถ้าสั่ง4กิโลนะครับพี่น้อง ปกติกิโลละ290บาท4กิโล1,160บาทนะครับส่งฟรีห้องเย็นแต่ว่ามื้อนี้หมูเจ้าเอาไปเลยมื้อนี้4กิโล1,000บาทนะครับแล้วก็ส่งฟรีห้องเย็นด้วยปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าจะเปรี้ยวหรือว่าจะเสียหายนะครับเพราะว่าสินค้าที่ส่งห้องเย็นอยู่ในอุณหภูมิควบคุมความเย็นพี่น้องหมูเจ้าบ่ต้องกังวลว่าเอ้าถึงปลายทางแล้วมันสิเปรี้ยวสิส้มบ่พ่อใหญ่บ้านอันบ่เปรี้ยวบ่ส้มแน่นอนเพราะว่าสินค้าส่งห้องเย็นจะไม่มีการเปรี้ยวนะครับพี่น้องเพราะว่าส่งห้องเย็นนี่มันควบคุมความเย็นมันอยู่ในความเย็นในอยู่อันห้องเย็นไปถึงหน้าบ้านเจ้าโลดนี่ส่งถึงหน้าบ้านเลยถึงหัวกระไดบ้านเลยนะครับสั่งได้มาพี่น้องสั่งมาได้นะ ไส้กรอกหมู4กิโลปกติ 1,160 บาทส่งฟรีห้องเย็นแต่วันนี้ตัดออกไปเลย 1,160 บาทไม่ขายขาย 1,000 บาทแล้วก็ส่งฟรีห้องเย็นด้วยเอาหมูเจ้าสนใจบอ แล้วก็จะมีหมูแดดเดียวด้วยพี่น้องหมูแดดเดียวปกติราคา1กิโล550บาทมื้อนี้ข่อยบ่ขายได้550บาท สั่ง2กิโล 1,000 บาทส่งฟรีห้องเย็น สนใจบ่พี่น้อง สั่งดีมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้แดดดีครับ แดดดีมาก แล้วก็อยากให้หมู่เจ้าได้ซิมของข่อยเบิ่งว่ามันรสชาติมันสิแตกต่างกับเจ้าอื่นยังไงนะครับ รับรองว่าของเฮารสชาติบ่คือของเจ้าอื่นแน่นอน ของเฮาเพราะว่าไส้กรอกหมูล้วนเนี่ย ข่อยใส่ข้าวเหนียวเป็นสูตรดั้งเดิมพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียว เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็นุ่มนะครับ แล้วก็เวลาทำกินแล้วมันจะไม่หดตัวนะครับ เวลาทอดเวลาย่างเนี่ยจะบ่หด แล้วก็มันจะมีความนุ่มหนึบของข้าวเหนียวอร่อยพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายเด้อข้าวเหนียว ใส่พอให้มันเป็นรสชาติที่ดีและกลมกล่อมนะครับพี่น้อง รับรองความแซ่บความอร่อยพี่น้อง แล้วก็หมูแดดเดียวนะ 2 กิโล 1,000 บาท ส่งฟรีห้องเย็นนะครับ สำหรับไส้กรอกหมู เอาย้ำอีกเด้อ ไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมูนี่คละได้นะ มีไส้กรอกหมู ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ 4 กิโล 1,000 บาท ส่งฟรีห้องเย็นนะครับพี่น้อง กำไรบ่ได้หลาย ซ่างหัวปอบมันพี่น้อง ว่าแต่ได้ขาย <laughs> อาศัยขายของเอาช่วงนี้ เพราะว่ายางก็ตัดบ่ได้เด้ บางเวลาเราจะตัดยางฝนก็ตก เมื่อวานนี้ตัดยางได้เกือบเต็มสวน แต่ว่าพอจะมาหยอดน้ำกรด ฝนตก หยอดน้ำกรดได้ครึ่งแถวพี่น้อง นอกนั้นเสียหายหมดเลย มีแต่ขายของนี่แหละ พอสิได้อยู่ได้กินได้ค่าใช้จ่ายพี่น้อง หมู่เจ้ากะซอยสนับสนุนอุดหนุนข่อยแหน่เด้อ แล้วก็เรื่องไปเมืองนอกเมืองนาก็ยังบ่ได้ไปตอนนี้ดอก เพราะว่ายังโอนที่บ่แล้ว ต้องรอโอนที่ก่อน มันจั่งสิได้ไป หรือบ่ได้ไปก็ซ่างหัวมัน ก็แล้วแต่บุญวาสนา เฒ่าพอแฮงแล้ว บางคนว่าสิไปหาสแต็กหยัง สิไปหาเฮ็ดหยัง อันเฒ่าแล้วคือบ่อยู่บ้านอยู่ซองว่าซั่นว่า เฮามีโอกาสอยากไปก็ไป อยากไปได้ก็ไป ไปบ่ได้ก็หาอยู่หากินเมาะๆแมะๆอยู่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ขายของมันก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ล่ะเนาะ เพราะว่าคนขายของเพิ่นก็หลายในเพจต่างๆ เขาก็ขายไส้กรอกอีสาน ขายแหนม ขายหมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ของข่อยบ่มีแต่อันไส้กรอกกับแหนมเด้ มันมีไส้กรอกหมู ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ แหนมตุ้มหมูนะครับ แหนมตุ้มหมูใส่หนังนะครับ แล้วก็มีอันแหนมเนื้อ ส้มเนื้อ หม่ำเนื้อพี่น้อง เนื้อแดดเดียวก็มีนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ แซ่บนัวอีหลีพี่น้อง ฝากพี่ๆน้องๆซอยสนับสนุนเป็นกำลังใจ หรือว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ส่งสติกเกอร์มาแหน่เด้อ เพราะว่าช่วงนี้เพจเฟซบุ๊กมันปิดกั้น มันเงียบคัก บ่มีคนเบิ่ง บ่มีคนกดไลค์กดแชร์ หรือว่าเขาบ่มักข่อย <laughs> เอา มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ